คู่มือการใช้งานเมล การใช้งานหน้าจอหลัก แถบเมนูด้านบนเป็นแถบเครื่องมือ จดหมาย ปฏิทิน กระเป๋าเอกสาร ติดต่อ และ Integration การใช้งานฟังก์ชันทางลัดสามารถทำตามภาพนี้ได้เลยค่ะ เมนูจดหมาย การเขียนและส่งอีเมล ทำการคลิกที่ข้อความใหม่ ถึง ชื่อหรืออีเมลผู้รับ การค้นหาจะทำได้โดยการกรอกอีเมล หรือกดถึง จะเข้าสู่หน้าต่างค้นหาอีเมลที่เซตไว้ สำเนา ต้องการให้ใครทราบอีเมลนี้ เรื่อง ใส่หัวข้อที่ต้องการให้ผู้รับเข้าใจ การแนบไฟล์ แบ่งออกเป็น ห้า อย่าง ไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของฉัน แนบไฟล์จากอีเมล แนบอีเมล แนบรูปจากกระเป๋าเอกสาร แนบรูปจากอีเมล ซึ่งจะสามารถกำหนดตัวเลือกในการส่งเมลได้ กำหนดลำดับความสำคัญของจดหมาย ให้จดหมายฉบับนี้มีค่าความสำคัญสูงสุด ร้องขอการแจ้งเมื่อผู้รับเปิดอ่าน จะแจ้งให้ผู้ส่งทราบว่าผู้รับมีการเปิดอ่านจดหมาย จัดรูปแบบเป็นข้อความธรรมดา เป็นการปิดฟังก์ชัน เอช ที เอ็ม แอล หลังจากนั้นกดส่งได้เลย การอ่านอีเมลที่เข้ามา ไปที่เมนู จดหมาย กล่องขาเข้า การใช้งานการจัดการของอีเมล ไปที่เมนูการตั้งค่ากำลังดูอีเมล ตั้งค่าการใช้งานตามความเหมาะสมของผู้ใช้งาน เมนูการตั้งค่า การแสดงข้อความ และกดเซฟ การใช้งานการค้นหาอีเมลที่ต้องการ คลิกเครื่องมือค้นหาที่มุมบนขวา เลือกเมนูจดหมายในการค้นหา หรือค้นหาอื่น ๆ โดยสามารถเลือกค้นหาจากเรื่อง เนื้อหา หรือไฟล์แนบก็ได้เช่นกัน การใช้งานการเก็บอีเมลในโฟลเดอร์ ทำการสร้างโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บอีเมล เลือกที่กล่องขาเข้าคลิกขวา เลือกโฟลเดอร์ย่อย ทำการกำหนดชื่อโฟลเดอร์ที่ใช้แสดง เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter เมื่อสร้างซับโฟลเดอร์เรียบร้อย ต้องมาทำการกำหนดให้อีเมลที่ส่งเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่สร้างใหม่ โดยไปที่เมนูตั้งค่า กดตัวกรอง เพิ่มตัวกรอง ทำการตั้งค่าตัวกรอง การสร้างกฎเกณฑ์ให้กับอีเมล โดยการกำหนดชื่อตัวกรอง กำหนดเงื่อนไข กำหนดการกระทำเมื่อตรงตามเงื่อนไข และกดเซฟ เท่านี้อีเมลที่ตรงตามเงื่อนไขที่สร้าง ก็จะเข้าไปอยู่ในซับโฟลเดอร์ที่กำหนดไว้ การกำหนดลายเซ็น ไปที่เมนูการตั้งค่า กำลังดูอีเมล ลายเซ็น เพิ่มลายเซ็นที่ต้องการ กำหนดชื่อลายเซ็นในช่องแรก ใส่ข้อมูลลายเซ็น หรือข้อความอื่น ๆ ในช่อง สอง หากต้องการเพิ่มลายเซ็นใหม่ ให้คลิกเลือกเพิ่มลายเซ็น หลังจากนั้นกดเซฟ การตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ไปที่เมนูการตั้งค่า ไม่อยู่ที่สำนักงาน หากต้องการส่งข้อความให้เลือก เปิดใช้งานการตอบกลับอัตโนมัติ ในช่วงวันที่เหล่านี้ รวมวันแรกและวันสุดท้าย ระบุช่วงเวลาวันเริ่มต้นถึงวันสิ้นสุด ใส่ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ผู้ส่งภายนอก กำหนดผู้รับเป็นบุคคลภายนอกโดเมนที่จะได้รับอีเมลตอบกลับอัตโนมัติ หลังจากนั้นกดเซฟ เมนูปฏิทิน การตั้งค่าปฏิทินให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน ไปที่เมนูการตั้งค่า ปฏิทินและตัวเตือน สามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการ หลังจากนั้นกด Save การสร้างปฏิทินในการทำงาน ไปที่เมนูปฏิทิน คลิกเครื่องหมายบวก การแสดงรูปแบบปฏิทิน สามารถดูได้หลากหลายมุมมอง มีทั้งเป็นวัน เป็นสัปดาห์ที่ทำงาน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน เป็นปี และสามารถปรับมุมมองการดูปฏิทินได้ การสร้างตารางนัดหมาย ไปที่เมนูปฏิทิน เลือกปฏิทินใหม่ และสามารถสร้างตารางนัดหมายได้เลย การแสดงรายละเอียดข้อมูลว่างหรือไม่ว่าง เมื่อทำการสร้างปฏิทินการนัดหมายขึ้นมา และทำการเพิ่มผู้ติดต่อเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่ผู้ติดต่อไม่ว่าง แถบด้านล่างจะแสดงแถบสี บอกถึงช่วงเวลาที่ไม่ว่าง นอกชั่วโมงทำงาน ว่าง ไม่ว่าง น่าจะไม่ว่าง ไม่อยู่ในที่สำนักงาน ไม่ได้ใช้ปฏิทินร่วมกัน การยกเลิกการประชุม คลิกขวาที่ตารางนัดหมายที่สร้างไว้ และทำการเลือก ลบ ระบบจะทำการส่งอีเมลไปหาผู้ที่มีรายชื่อในตารางนัดหมาย เพื่อบอกให้ทราบว่าตารางนัดหมายนี้ถูกยกเลิก ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะลบแค่เฉพาะเหตุการณ์นี้ หรือเหตุการณ์ทั้งหมด ระบบการรับคำเชิญในการประชุม หลังจากส่งอีเมลแจ้งการประชุม ระบบจะทำการส่งอีเมลแจ้งผู้ที่เข้าร่วม เมื่อทำการกดตกลงเข้าร่วมประชุม จะมีอีเมลแจ้งเตือนผู้นัดการประชุม เมนูกระเป๋าเอกสาร กระเป๋าเอกสารสามารถอัปโหลดไฟล์มาเก็บยังกระเป๋าเอกสาร หรือแก้ไขเอกสารหน้าเว็บเมลได้ เลือกกระเป๋าเอกสาร หากต้องการอัปโหลด เลือกอัปโหลด การแชร์กระเป๋าเอกสาร แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์เพื่อแชร์โดยเฉพาะ เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการแชร์ คลิกขวา เลือกใช้ร่วมกัน กำหนด permission ที่ต้องการ การกำหนด permission จะสามารถใช้งานได้สำหรับโดเมนภายในเท่านั้น หากเป็นการแชร์ออกไปยังโดเมนภายนอกจะเป็นสิทธิ์ดูและดาวน์โหลดเท่านั้น กรอกอีเมล address ที่ต้องการแชร์ จากนั้นกด Save เมื่อตั้งค่าการแชร์เรียบร้อยแล้ว ปลายทางจะได้รับเมลตอบรับเพิ่มเติม หากต้องการยกเลิกแชร์โฟลเดอร์หรือ Edit Permission สามารถทำได้โดยขั้นตอนดังนี้ เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการแชร์โฟลเดอร์ คลิกขวา เลือกแชร์ กดกากบาท Account ที่ต้องการลบออก และกด Save ได้เลย เมนูผู้ติดต่อ การเพิ่มผู้ติดต่อ ไปที่เมนูผู้ติดต่อ รายชื่อผู้ติดต่อใหม่ กรอกข้อมูล และกด Save การแก้ไขข้อมูลผู้ที่จะทำการติดต่อ เลือกผู้ติดต่อที่จะทำการแก้ไขข้อมูล คลิกขวา เลือก แก้ไขรายละเอียด และกด Save เท่านี้ก็สามารถใช้งานอีเมลได้อย่างไม่สะดุดค่ะ